มาเบิ่งมะเขือพ่อใหญ่สัมฤทธิ์เด้
เว้ย
<laughs>
กำมึงดู
กำมึงบ่
เออ
นี่
หวี
กำมึง พอดีมุม
<laughs> นุ่มบ่
เนาะ แม่นนุ่มๆมาจีแล้วเด้มะเขือยาวเจ้าน่ะ
เอามะเขือเมื่อกี้ ทานแดงๆ
ปิ้งส้มปลาเลือกเอาบ่อนทองๆให้มันแซ่บ
บ่เอาหม่องอื่นเลย
หม้องอื่นบ่เอาเอาท้องอย่างเดียว
ท้องอย่างเดียว ก็มาห่อใส่ใบตอง
แม่น
สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย
มิน ตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ <laughs>
ตอนนี้
นัง
ก็คงจะเป็นการที่จะหาทำเมนูอาหารแหละเนาะ
เมนูดำๆ
เมนูห้วย <laughs> เมนูดำอย่างอีหยังเมนูดำๆข้าวก่ำเตี๋ย
<laughs> เผามะเขือ
เอามะเขือแต่มาเก็บเขาในหัวในสวนคือเขานะครับมาเก็บมะเขือไป
แม่น แม่น เราจะมาเก็บมะเขือ
ครับ
ผักบุ้งเป็นดอกหมดแล้ว มาเก็บมะเขือ
เก็บมะเขือยาว
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งมะเขือพ่อใหญ่สัมฤทธิ์เด้
เว้ย
<laughs>
กำมึงดู
กำมึงบ่
เออ
นี่
หวี
กำมึง
<laughs>
พอดีมุมเนาะ
นุ่มบ่
แม่นนุ่มๆเออ
เอาเลย
โอเคโอเคเอาเลยเอาเลย ตัดเอา
ตัดเอา
โอ้นี่
ปลาโถอันนี้2หน่วยเศร้าเด้เนาะเพิ่นขายเนาะ
มะเขือยาว
โอ้แม่นบ่เขาเจ้าขายจังได2หน่วย10บ่หรือ2หน่วยเศร้า
2 หน่วย 10
2หน่วย10 บาทหน่วยละ 5 บาท
แม่น
อันนี้ได้อันมักงอๆบ่เอาว่ะมันบ่ใหญ่เนาะ
นี่ มันบ่ทันใหญ่ สองหน่วยแล้วเราไปเอาอยู่ต้นนั้นอีก นี่ มื้อนี้ให้เราได้กินแนวยาวๆแนวเผาดำๆ
โอ้ย อันนี้มา
อันนี้มะเขือหยังบ่รู้จักเห็นมันออก
เอามะเขือยาว
อยู่ในท่อหั้น
อันนี้มันมะเขือแหล่เอิ้นว่ามะเขือแหล่ยาวยาวยาวแหล่มียาวม่วงนะ
มะเขือแหล่บ่ ยาวแหล่บ่
แต่ว่าบ่แม่นม่วงนี่มันยาวลายเด้นี่
ยาวลาย
อันนี้บ่ได้เคยซื้อมาปลูกเด้พันธุ์นี่
แม่นมันออกเองเดะ
มันไอ้ สงสัยมานำดินปลูก
นี่ <laughs> คือบ่นี่
คือหยัง
คือบ่
โอ้ยมันก็น้อยโพด
น้อยโพดว่ะ
<laughs> บ่เป็นตาอิ่ม
<laughs> บ่เป็นตาอิ่มบ่กินบ่พอเนาะ
กินบ่พอ ตำมะเขือตำใส่หยังแหน่ใส่ขิงใส่อยู่บ่
บ่ใส่
เอามะเขือข้างกบนำบ่
เอา
เอาข้างกบนำ
แม่น
อือหือ
เอามะเขืออันนี้พร้อม
เดี๋ยวดู
เห็นอันมันมีอันหน่วยแก่อีกอันหนึ่งละคันเราบ่เก็บแล้วเดี๋ยวมันแก่ เนาะ นี่
ปาดโธ่งามดิ
งาม
ต้นเดียวก็กิน แต่ว่ากินตลอดเลยครับมะเขือต้นนี้
ทั้งอันนี้มันก็ยังโป่งออกอีกนี่
ดอก ทางออกมาหน่วยน้อยเป็นหน่วยน้อยหน่วยยังคือกินเก็บกินตลอดนะครับ
อันนี้มันก็แตกขึ้นมา อันนี้ก็ เป็นดอกหลายแล้ว
โอ้ยหมักถั่วสุดยอดเลยครับ
มื้อนี้
เดี๋ยวจักหน่อยได้กินหมักถั่ว
อ่ะ
มื้อนี้บ่ได้เบิ่งหมักแตง
ไปเก็บ
หอมบ่
ผักหอม เอาผักหอมบัวก่อน ลอก
ลอกก็ได้หรือแบ่งก็ได้ยังบ่ทันได้แบ่งมันดอก
ยังบ่ทันแบ่งบ่อันนี้เราหากระปลูกมันซื่อ
เพราะว่ามันยังบ่ทันได้งามคัก โอ้หมักถั่วกำลังทังดอกครับ
ๆลอกเอา
มื้อนี้ไปซื้ออันในหมักถั่วพรมมานำเด้ หมักถั่วพรม ในหมักบวบ ใน ข้าวโพดนะครับ
มีฮอดข้าวโพด
มีฮอดข้าวโพดก็จะมาเพราะว่า จะมาปลูกแทรกๆไว้นะครับแทรกๆ
แทรกๆอันบ่อนแปลงผักหั้น
แถวมันว่างๆนะครับมองได้ว่างๆก็ปลูกไว้หมักถั่วผมจะไปปลูกทั้งคน ทั้งเลาะข้างกำแพง กับบักบวบ เก็บก็เก็บผักไปกินกับน้ำรด
เอาผักกาดนี่บ่
นี่ล่ะผักกาดหินนี่ล่ะ ต้นเดียวนี่ก็เหลือแหล่สำหรับข่อย มันต้นใหญ่
แม่นมันต้นใหญ่
แต่ว่าเก็บเอาต้นน้อยๆนี่เฮ้ยต้นมันเกิดใหม่ที่ลกออกจากผักหอมเนี่ย
แม่นสิเก็บเอาต้นน้อยหั้นล่ะ
ต้นใหญ่ๆไว้ให้หนึ่งป่า
แม่น
เอาไว้ให้หนึ่งป่าได้นี่ ซ้ำซ่ามันโอ้ยมันสิออกดอกแล้วนี่
ให้มันออกค่ะ
ดอกก็ได้คือเขา
มันออกโลด
เอาผักซี่เล่าน้ำไปกินเป็นผัก
ผักชีลาวบ่
ผักชีลาวด้วย อู้นผักอีเลือดผมเก็บมาผักอีเลือดมาปลูกไว้ข้างกำแพง โอ้ยกินบ่เบิด มื้อนี้อยากจะอัน
เอ้า ผักชีลาว
นั้นแน่ เอาผักกาดหินหน่อย
มาเก็บ ผักกาดหินน้อยบ่อนใดที่มันอันนั้น
กินกับอันตำ อ๋ออันนี้เจ้าปลูกหมักแตงไว้บ่
แม่น ใส่บักหลายๆแกนมันออกได้เดะส่ำนั้น
เกิดเลยเด้ แสดงว่าในหมักแตงนี่มันเบิดอายุ หรือว่ามันอัน
มันบ่โตแกนใดมันบ่ออกมันก็บ่ออก
มัน ก็คือซื้อธรรมดาบ่ออกฮะ
เบิ่งอยู่ทางหั้นดู เราปลูกมันก็ยังออก อยู่ทางหั้นเดะ
มันเป็นน้ำใหม่ถุงมันเด้ ฮะ
เฮาก็ซื้ออันเดียวกันนั่นล่ะ
โอ้ถุงเดียวกันนะบ่
เออ
อ๋อ
มันก็เป็นน้ำแกน
เป็นน้ำในมันเนาะมันบ่จะเกิดมันก็บ่เกิด
อืม ไปแล้วแล้วดิ
โอเคเรียบร้อย
ไปเผามะเขือแล้วบัดนี้
นี่
ผักก็ยังบ่ทันได้รดเทื่อ
<laughs> เฮาไปตลาดแต่เช้าถือว่าไปแต่เช้านะมื้อนี้
แม่นไปแต่เช้า
เฮ้ยเอานี่ก็น่า มันคืองามแท้ปลูกใหม่ๆนี่ เก็บให้มันแตกกันนะจักยอด
เอาโลด
นี่ ไปทำอาหารกิน เอามะเขือเมื่อกี้
มาจีแล้วเด้มะเขือยาวเจ้าน่ะ
ทานแดงๆ <laughs>
<laughs>
ในที่สุดเราก็ไม่ได้ซื้อ
อันนี้
วัตถุดิบบ่ได้ซื้อนะครับเนี่ย
แม่น
กี่แล้วก็สิเอา ห่อส้มเนาะเอาส้มมาใส่ ปิ้งส้ม
ปิ้งส้มปลาเลือกเอาบ่อนทองๆให้มันแซ่บ
บ่เอาหม่องอื่นเลย
หม้องอื่นบ่เอาเอาท้องอย่างเดียว
ท้องอย่างเดียว ก็มาห่อใส่ใบตอง
แม่น
ห่อส้ม ห่อพริกดิบใส่จักหน่อยเนาะ เหี่ยวพริกดิบบ่
หมดแล้วติของพริกดิบน่ะ
เอาบ่เป็นหยังเอาใส่ห่อเลย เพราะว่าต้องรีบสักหน่อยวันเนี้ย เอา ถึง
แต่ว่าก้อยบ่เป็นว่ะ บ่แม่นว่าคุณหนูเด้นี่น่ะ
บ่
บ่แม่นคุณหนูเด้
คุณนายติบ่แม่นคุณหนูแต่ว่าเป็นคุณนายแม่นบ่
บ่แม่นคุณนายเด้
เพิ่นหมอเขากำลังอายขึ้น สุกพร้อมกัน
นี่มะเขือก็เหลืองละเริ่มเหลือง
อาหารวันนี้เนาะ ก่อนที่ลูกค้าจะมาครับเพราะว่าลูกค้าน่าจะมา แต่เช้าอยู่
แม่น มาเบิ่งดู นี่
ปาดเถอะ
มะเขือ โอ้ พร้อมกับผัก
นี่ ผักสดจากสวน
แม่น
สารพัดผัก
มื้อนี้จะฟ้าวๆแหน่ <laughs> ย้านบ่ทัน นี่ ใส่มักพริกอันมักพริกแห้ง นี่ไง
นี่ กินกับผัก
ส้มปลานี่ มาเปิดเบิ่งดูมันเป็นจั่งใด สุกบ่สุกก็กินโลด <laughs>
มันบ่ได้เกิดอยู่ในไฟดอก
นี่ นี่
โอ้ยบ่สุกปานนี้ก็
นี่ อาหาร
อาหารเช้ามื้อนี้ มาครับบัดนี้
มากินข้าวนำกันนะคะ
มา ผักเลย พูดนะเขา
เอาใส่กระติก
เอาจกเอาจ้ะ
บ่ให้มันอัน
เอา ไว้มัน มันหนาว
พอแล้วล่ะ <laughs> กินหลายๆ มือแฮ่งฟ้าวอันไปมือไปจับถืกไฟ
โอ้ยไปจับมันนี่หยังฮ้อน
<laughs> ฟ้าวฟ้าวฟ้าว
เอาผักมาทางนี้
ย้านบ่ทัน ไปย่างตลาดโดนหลาย
ก็บ่โดนดอกก็ประมาณ รวมทั้งเบิดก็ประมาณชั่วโมงนึง
ชั่วโมงกว่า
พา ชม ทุ่งศรีเมืองนำนะครับ บรรยากาศของทุ่งศรีเมืองมันเป็นจั่งใด
กินส้ม
ไปกินแล้วผักชีลาว
อืม มะเขือของเราก็ได้กินแล้ว
ในที่สุดก็เป็นจริง <laughs>
อืม ส้มปลา เว้าผิดส้มปลา ยายอั่นบ่ผิดหวัง
บ่ผิดหวังคือเก่าแม่นบ่
อืม กินยามใดก็รสชาติคือเก่า
แต่ว่าเจ้านั้นแซ่บนะเจ้าร้านโอนเจ้านั้นเข้ม
แซ่บ <laughs> ปานสิว่าแล้วว่าแซ่บว่าซั้น แซ่บแล้วว่าเค็ม
เข้ม
กินบ่ได้ มันเค็ม
ที่มีร้านขายผ้านำ เข้ม
ตอนไปซื้อเจ้าว่าซื้อตลอดว่าเดะ เจ้าจำคนบ่ได้
จำบ่ได้ก็คือมันอยู่ ก็คือว่ามันอยู่แถวนั้นล่ะ
อืม
ที่จริงมันมีสองเจ้า เจ้านี่จะขายแต่ส้มปลา
อืม พอดีแซ่บ ซื้อยามใดก็คือเก่า
แม่นคนเฮ็ดแซ่บเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บเฮ็ดอิหยังก็แซ่บ
อืม
ถ้าคนเฮ็ดแซ่บคนเฮ็ดเค็มก็ได้แต่เค็ม
แม่น
มันอยู่นำปากคนเด้นำปากผู้เขาเจ้าเฮ็ด
มื้อนี้ลูกค้าสิมาใส่เสียงว่าซั้นเดะ ก็เลยฟ้าว
ตอนนี้ก็สายแล้วล่ะนะครับตอนนี้
อืม
3:45 น.เรามากินข้าวเช้าเนี่ย ไปตลาดเดินทางออกไปตั้งแต่ก่อน 8 โมง
7 โมงกว่าออก รถมันหลาย ช้านำรถนะ
คนไปตลาดมื้อนี้นึกว่าแตกเมืองอุดรไป
ปาน ปานไปเอาบุญน่ะ
โอ้โหหลายครับ ไปถ่ายคลิปมาสู่พี่น้องเบิ่ง มัน ถ่ายๆหยุดๆนะครับเพราะว่า
มีเพลง
ก็บ่แม่นอันตั้งแต่อัน คนไปตลาดเด้วันนี้พกก็เยอะ
อืม
พาเธอถือโอกาส ผู้ใดบ่ทันได้เนี่ยอันเบิ่งคลิปของพญายสำเร็จก็ เบิ่งว่า คร่าวๆนะครับ คร่าวๆ ที่ไปเลาะเบิ่ง สถานที่เขาเจ้าจัดงานทุ่งศรีเมือง
เพิ่นยังมาบ่ทันเต็มเทื่อดอก
แม่น
มีหม้องว่างๆอยู่
มันก็ยังเหลือเวลาเตรียมตัวอยู่2มื้อ
แม่น
คือมื้อนี้กับมื้ออื่น
มื้อนี้กับมื้ออื่น
มื้อฮื้อเป็นมื้อเปิด ให้มินตาจับกล้องให้ก็อาจจะมุมกล้องอาจจะไม่ได้ ดีพอสมควรปวดแขนเท่านั้นแล้วว่า ถือกล้องก็ปวดแขนปวดแขนก็แข้งไปแข้งมาอาจจะ คำบรรยายกับ ภาพอาจจะบ่ได้ตรงกัน เติม สมจิตลองเพียงเจ้าของแนวไข่มาเนี่ย
อืม
<laughs> พอได้เงินเติม
อืม
เห็นบ่ รดน้ำอันนี้มักน้ำ แล้วก็ใส่ปุ๋ย
อืม
พังขึ้นมายอดงามบัวซัวครับ
ยอดอ่อนๆ
กินข้าวเร็วเว้น ผิดปกติอยู่ผมก็ได้ เพราะว่า งานลูกค้ามาก่อน แซ่บดีครับ ตำมะเขือลาล่าเนี่ยครับลาล่าเลยเอิ้นว่าลาล่าเนาะ
อืม
ธรรมดาเงี้ยนมะเขือบ้านเฮาเนี่ย จะ ตำใส่ปลาใส่กบเนาะ
อืม
ใส่ป่นปลาป่นกบ อันนี้ตำแต่มะเขือใส่อัน มะพริกปลาแดกตำใส่กันเลย
กินแล้วแซ่บท้อง <laughs> มะเขือน่ะเวลาเรากินน่ะกินแซ่บอยู่บัดนี้กินแล้วมันร้อนท้อง จะเป็นคือกันบ่
อืม
บ่เป็นหรอ
อันนี้ก็เอิ้นว่าตำแจ่วหั่นล่ะเนาะครับตำแจ่ว
อืม แจ่วมะเขือ
อืม
อิ่มแล้ว
บ่ต้องอาย
มันสิอ้วน <laughs>
อ้วนกับตาลายสิเอาหยัง
มะเขือน่ะเราจี้ไปจั่งซี้น่ะ เรากินมันเหลือแล้วมันดำก่อ มันดำ
ดำนอนเป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
ดำแล้วบ่กินบ่เป็นตาแซ่บบ่
กินคือเก่า
บ่นึกว่าดำแล้วบ่กิน
เว้าพื้นบอกซื่อๆ กินคือเก่าหั้นล่ะมันแซ่บเนาะ
ดำก็เป็นเรื่องของมัน
อืม
ตั้งแต่เขากำคนยังซื้อมากินรู้จักว่ามันดำอยู่แล้ว
อืม เอาอีกบ่
พอแล้ว ในที่สุดเราก็ทำได้ <laughs>
อืม
ลูกค้าทักมาตั้งแต่ มาจากตลาดตั้งแต่ บ้านในจอดรถ
เดี๋ยวสายๆเข้ามาว่าซั่น
ก็สายๆจะเข้ามากินข้าวกับสมจิตก่อนว่าท่านแล้วนะ
อืม
ใส่เสียง เมื่อนี้กับมื้ออื่นก็คงจะว่างอ่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ถ่าย MV แล้ว ใส่เสียงวันนี้พรุ่งนี้ถ่าย
บ่เพิ่นไปถ่ายอยู่ไส
บ่รู้เข้าไปเล่นน้ำเพิ่นอีกปะ
ไป
ไปดูเบื้องหลัง
แม่น
ถ่าย MV คือเขาสมจิตบัวทองกับแม่ครู งวดก่อนเพิ่นไปถ่ายอยู่ สวน ดอกไม้ สวนดอกไม้บ้านปึงบ้านสำล้าน
อืม
อำเภอหนองแสง <coughs> แซ่บได้กินเล่นก็แซ่บเอา
อืม
เลี่ยเมื่อเลย
<chuckles> เอาหนังบ่
หนังจะกินพวกหนังงูสิงเนี่ยก็สิคัก
อืม
นานมากที่ไม่ได้กิน ที่ป่าเขา30 ปีแล้ว
อืม
แซ่บ
คลิปก็ยาวเด้เนาะมื้อนี้
เน่าค่ะ เขา บ่มีลิมิตหรอก
อือฮึ
ไปเรื่อยๆ แล้วแต่ความเหมาะสม ผู้ลางคนมันก็สิตัดเอา7 นาที8
อืม
นาทีพอ
แม่น
7 นาที8 นาทีพอนะครับ ถ้าคลิปดีพอหรือคุณภาพของคุณดีพอ เป็นชั่วโมงเพิ่นกับเบิ้งคือเก่านะครับ
อืม
เป็นชั่วโมงเพิ่นกับเบิ้ง ถ้ามีเรื่องราวที่น่าติดตามก็ยังหนังน่ะเพิ่น ยังประมาณเรื่องละ2 ชั่วโมงคนเบิ้งคือเก่า กินไปเลย ถือมา4 ตอน80 98 บาท
อืม
เรียบร้อย ผักกระโดน เพียงแต่มันก็หล่นแก่ <laughs> เรียบร้อยผักก็เบิด เดี๋ยวได้ผักแพรว2-3อัน เอาปิดมันเนี่ย
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะกินอิ่มแล้วก็อิ่มแล้วแล้วก็ลงได้โพดได้
กินอิ่มแล้วเด้ <laughs>
<laughs> เนาะ เกลี้ยงตับ
อันนี้เหลือหน่อยหนึงเขาตู้เย็นไว้ได้นะเพราะว่าเขาฮ้อนๆตลอดเวลาเมื่อนี้
เหลือมะเขือหน่อยหนึ่ง แม่น แม่น
<coughs> เอา
เอ้า มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่นะคะ มื้อนี้ไปแล้ว
ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สบายดี